อยากสั่งข้าวกล่อง ผ่านแอป เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery มันมีแอป เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery นะ มันเป็น ที่ส่ง จะส่งถึงที่ อันนี้มันผิดอยู่อ่ะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาพิมพ์บอก ไอตอนใกล้จ่าย หน้าใกล้จ่ายจ่ายเงิน อันนี้ค้นหา แตะลงไปหนึ่งครั้ง คีย์บอร์ดมันจะขึ้นมา พิมพ์ชื่อข้าวกล่อง ข้าว ลาบไก่ ข้าวลาบไก่พิมพ์เสร็จแต่ค้นหา ข้าวลาบไก่ ราคาพิเศษ กล่องละยี่สิบบาท ปกติกล่องละยี่สิบเก้า อันโควิด ร่วมด้วยช่วยถูกต้อง แล้ว แตะ เลือก โควิด ร่วมด้วยช่วยค่าครองชีพ ราคาพิเศษยี่สิบบาท สองกล่องแตะบวกตรงนี้ อันนี้มันหนึ่งกล่อง แตะบวก มันก็เป็นสองกล่อง แล้วแต่ตรงนี้ว่าไม่อุ่น ไม่อุ่น ไม่อุ่น เสร็จใส่ตะกร้า นี้ ข้าวไก่กระเทียม แตะลงไป อันนี้แตะกากบาทลบ ใช้พูดเอาก็ได้ แตะ ตัวพูดอะ ข้าว ไก่กระเทียม อันนี้คือข้าวไก่กระเทียมเสร็จแตะค้นหา ข้าวไก่กระเทียม ราคาพิเศษ อันนี้ปกติสามสิบบาท โควิดร่วมด้วยช่วยค่าครองชีพ แต่กล่องละยี่สิบบาท แล้วแต่ อันนี้หนึ่งกล่อง อันนี้ก็ไม่อุ่น ไม่อุ่น แต่ใส่ตะกร้า แล้ว แต่กากบาท ไก่ตัวผู้ ข้าวกะเพรามังสวิรัติเจ แล้วข้าวกะเพรามังสวิรัติเจ แล้วก็แตะค้นหา ทำไมไม่ขึ้นวะ ข้าวกะเพรามังสวิรัติเจ แต่ค้นหา มันไม่ขึ้นอะ ไลฟ์สด YouTube ครั้งแรก นะ แต่ ราคาสามสิบบาทราคาพิเศษยี่สิบบาท ร่วมด้วยช่วยค่าครองชีพไม่อุ่นหนึ่งกล่องสองกล่องละ สองกล่อง ห้ากล่องละห้ากล่องละ นี่อยากได้กระเพาะปลาอ่ะ กระเพาะปลา นี่ค้นหา เส้นหมี่กระเพาะปลา มีสอง มีสองมีสอง เอาสามสิบห้านะ สามสิบห้า เส้นหมี่กระเพาะปลาไม่อุ่น หนึ่งหนึ่งกล่อง นะใส่ตะกร้า วันนี้ มีหก มันขึ้นหกตะกร้าหกแตะเข้าไปดู เส้นหมี่กระเพาะปลาหนึ่ง ผัดดอกไม้สอง ไก่กระเทียม ข้าวกระเทียมหนึ่งข้าวราดไก่ หนึ่งร้อย แปดสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสามอันนี้ก็ ชำระเงิน แตะชำระเงิน แล้วชื่อชื่อลูกค้าเบอร์อันนี้บ้านที่จะส่งมันผิดอ่ะ แล้วพิมพ์ พิมพ์บอก พิมพ์ตรงข้อความข้อความถึงร้านข้อความถึงร้าน บ้าน บ้านลูกค้า สี่สิบห้าทับสามสาม เข้าซอยมาเลี้ยวขวา บ้านหลังสีเขียว ใช้ ใช้ตัวเนี้ยแทนพิมพ์ใช้พูดแทนพิมพ์นะ นี่ข้อความถึงร้าน บ้านลูกค้าสิบห้าสามสาม เข้าซอยมาเลี้ยวขวาบ้านหลังสีเขียว แล้วก็ จ่ายด้วย True Money Wallet ดำเนินการต่อ แต่ดำเนินการต่อ อันนี้มันตัวหนังสือกับกับกับหูกับด้านแน่เลยอะ ห้าสี่สิบแปด สามสิบบาท แล้ว สั่งซื้อ สั่งซื้อสินค้า นี่ก็ชำระ แนบรูปบาร์โค้ดเดี๋ยวจ่ายด้วย True Money Wallet นี่เข้า เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยว่าจ่ายเงินเติมเงินแต่แต่จ่ายเงินเติมเงิน มันกลับหัวฮะ เราดูต้องดูไม่รู้เรื่องแน่เลย ใช่ แล้วก็ใส่รหัส อันนี้ก็ หน้าบาร์โค้ดบาร์โค้ด True Money Wallet ที่เราจะจ่ายอ่ะ ใช้สามนิ้วสแกนเอ้ยสไลด์ capture หน้าจอ คือการบันทึกบันทึกหน้าจอเข้าไปที่เครื่อง อันนี้แตะ home ลงมา นี่ก็มาเข้าต่อ เซเว่นอีเลฟเว่น Delivery นี่ก็ แนบรูปโปรไฟล์แนบรูปเมื่อกี้บาร์โค้ด True Money Wallet เมื่อกี้เรา screenshot อันนี้ใช่ไหม กับหัวกับหางเนี่ยเราก็แตะเลือกอันเนี้ย รูปภาพจ่ายอ่ะ แล้วก็จ่ายไปที่แอป แล้วก็รอพนักงานโทรมา ส่งรูปส่งรูปเรียบร้อยแล้ว รอพนักงานโทรมา แต่ส่งกลับ นี่ก็รายการสั่งซื้อ กำลังจัดของ ไม่รู้เซเว่นจะมีของป่ะนะ ลาบไก่ ผัดดอกไม้ แล้วก็ไก่กระเทียมกระเพาะปลา ไม่รู้ว่าที่ร้าน ไม่รู้ว่าที่ร้านจะมี จะมีของ มีของมีสินค้าครบหรือเปล่า แต่พนักงานก็ต้องโทรมา มาบอกไอ้นี่มันกลับด้านอ่ะ ดูไม่ดูไม่รู้เรื่องอ่ะ ใช่ปะ มันขึ้นกำลังจัดของ รอ รอพนักงานโทรมา เนี่ย สะสม สะสมไป มีสองละ ถ้าห้า ถ้าสั่งซื้อครบห้าครั้ง ได้หนึ่งคูปอง หนึ่งคูปองส่วนลดห้าสิบบาท ปกติ เดินออกไปเซเว่นไปซื้อเอง วันนี้อยากสั่งผ่านแอป สั่งข้าวกล่องผ่านแอป เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery ในคูปอง คูปอง สั่งห้าครั้ง ฟรีห้าสิบบาท ส่วนลด ส่วนลดห้าสิบบาท พนักงานโทรมาเอ้ย ยัง คงเหลือ อันเนี้ย True Money Wallet ชำระ ร้อยยี่สิบห้าบาท ร้อยยี่สิบห้าบาท ให้เซเว่นคงเหลือ ร้อยยี่สิบสี่บาท เมื่อกี้เรา capture ไปแล้ว แต้ม รับ คุณได้รับแต้ม เอา Member Point สามร้อยหกสิบเอ็ด แต้ม กำลังจัดส่ง กำลังจัดของ หักเงินไปแล้วอะ เมื่อกี้มี กี่บาท สาม สองร้อยกว่าบาทนะ หักเงินผ่านจาก True Money Wallet ไปแล้วอะ กำลังจัดส่ง กำลังจัดส่ง ลงไปรอข้างล่างดีกว่า ลงไปรอ ลงไปรอข้างล่าง เอาตะกร้าไปด้วย